สวัสดีครับ <laughs> มาท่องมาเที่ยวกันอีกแล้ววันนี้ มาก็ หาจับปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่างวันนี้ไม่ได้มีปลาเลยวันนี้ออกมากัน มาแต่เมื่อเช้าเนี่ยมาวางทีหนึ่งได้ประมาณยี่สิบกว่าถ่ายเนี่ย <laughs> เนี่ยบ่ายๆมาไม่มีปลาแล้วเนี่ย ขี่เรือเวียนหาปลาอยู่เนี่ย แถวแถวเกาะดอนแถวแถวเกาะเลแถวแถวเนี่ยวันเนี้ย เนี่ยเกาะเลข้างหน้านี่ลิบๆเนี่ย ไม่รู้เนี่ยออกมาวันหยุดไปหลายวันวันก่อนหยุดไป ลมมันแข็งไม่มีปลาเนี่ยพอออกมาลมงบวันนี้อากาศดีไม่มีคลื่นไม่มีลมเนี่ย บรรยากาศ ดีๆเนี่ยหาปลาอยู่มันจะได้กินไหมวันนี้ ไม่มีปลาก็ถ่ายทำชมวิวทิวทัศน์ของทะเลของเราไปก่อนอันดามันของเรา <laughs> เออถ้าลมงบไม่มีคลื่นมีลมอย่างนี้ก็น่ามาท่องมาเที่ยวกัน นี่ก็อีกไม่กี่เดือนแล้ว ถึงเวลาจะได้มาท่องมาเที่ยวกันเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาธันวาไปนี่ก็ถึงหน้า ท่องเที่ยวที่ทะเลอันดามันแล้ว แล้วก็ชาวที่ ชาวก็ถ้าได้มีเบี้ยมีตังมีเงินมีทองได้มีงานโรคภัยไข้เจ็บนี่มันหายเราก็จะได้มา กินกันมาท่องมาเที่ยวนะ ช่วงนี้ก็ต่างคนต่างไม่มีงานตกงานตกการกันไปหมด จะมาท่องมาเที่ยวมันก็ ไม่มีจะกินก็ไม่มีจะกินอยู่แล้วจะได้มาเที่ยวมันก็ไม่ไหว แต่คนมีเบี้ยมีตังมีเงินมีทองก็ อยากจะมาพักผ่อนก็มาต้องมาเที่ยวที่ ทะเลอันดามันของเรา มาเที่ยวที่ เกาะยาวของเรา อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาของเราก็มีท่องมีเที่ยวมาก ชายหาดสวยๆงามๆบรรยากาศธรรมชาติดีๆทั้งนั้น โรงแรมที่พักที่อะไรก็มีแต่เราจะมาท่องมาเที่ยว อาหารการกินของเกาะยาวบ้านเรา มีต้อนรับ <laughs> บรรยากาศธรรมชาติของทะเลอันดามัน ของเรา มันมีคลื่นมีลมทะเลเงียบก็เราได้ออกมาที่ตามเกาะ เอ่อได้ไปหา ดำน้ำดูปะการังปะการังเวลาคลื่นงบลมงบอันนี้ปะการังก็มี มากมาย แต่ว่าได้ออกไป ทำการตกปลาตกเบ็ดตกอะไรกัน บรรยากาศดีๆธรรมชาติดีๆ ที่เราจะมาเที่ยวก็มีที่พักที่ผ่อนมีโรงแรม มากมาย ชายหาดก็สวยๆงามๆบรรยากาศดีๆทั้งนั้นที่เกาะยาวบ้านเรา ขอเชิญชวนมาท่องมาเที่ยวนะครับมากินมาเที่ยว อาหารการกินก็มี มากมาย ชมทะเลอันดามันของเราไปก่อนเนี่ยบรรยากาศสวยๆงามๆ <laughs> บรรยากาศดีธรรมชาติดี เนี่ยเกาะข้างหน้านี่เขาเรียกว่าเกาะดีเปนี่เขาว่าเกาะลางนกนะเออมันก็มีรางนกนางแอ่นกันเนี่ยที่เรามองเห็นลิบๆนะ เออที่หน้าเกาะยาวเนี่ยเขาเรียกว่าเกาะนกนางแอ่นเกาะดีเป นี่ก็นกนางแอ่นมีเขาขายปีปีหนึ่งก็หลายร้อยล้าน ข้างหน้าก็เป็นเกาะยาวตรงมาทางนี้ก็เป็นภูเก็ตข้างหลังเนี่ยเป็นภูเก็ตเนี่ยข้างหลังก็ภูเก็ต ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสมัยเกาะยาวช่อง YouTube นะครับ สวัสดีนะครับ